สวัสดีค่ะ ผมชื่อพี่เคนตะค่ะวันนี้จะมารีวิวอะไรเอ่ย วันนี้เป็นวันอะไรครับ เป็นวันวาเลนไทน์ป๊าป๊าจะเซอร์ไพรส์อะไรมามีนะ ตื่นเช้าลงมาเราลงมากันสองคนนะ ตั้ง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 เย้ป๊าป๊ารู้ไหมเซอร์ไพรส์อะไร นี่เย้ นี่เลยครับ ไปแอบซื้อมาตอนไหนก็ไม่รู้นะคะ เราจะมาแกะของขวัญกันเลย นี่มีเด็กช่วยแกะแล้วนะครับ ริบบิ้นสีขาว นี่มีเด็กช่วย มีเด็กช่วย มีเด็กช่วย โอ้ยดูจากกล่องนะคะ ดูจากกล่อง ตอนแรกไม่กล้า ไม่กล้าแกะ กลัวแพง <laughs> อุ้ยอุ้ยตุ๊บก่อน ตุ๊บก่อน เอาตุ๊บก่อน อุ้ย หอม กล่องยังหอมอ่ะ ขอบคุณนะคะป๊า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 สตีฟาน แกะ อุ้ยไม่อยากแกะเลยอ่ะ วิพี่แกตัก อุ้ยเปิดแล้วนะคะ เปิดแล้วนะคะ นึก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 กูแอบดูก่อน ปกติอ่ะจะเป็นน้ำหอมใช่ไหมแต่อันนี้มันไม่ใช่กล่องน้ำหอมอ่ะ ตึงตึง อึ๊บ อืม อืมไม่เห็นอ่ะ บอกแล้วนะไปแล้วนะไปแล้ว ตื่นเต้นไปอีก ไปแล้วนะหนึ่งสองสามดูพร้อมกันเลย จึ้มลืม เรายังไม่รู้อยู่ดีว่ามันคืออะไร เฮ้ยไอ โอ้ย แพ็กเกจที่ไม่หอมมากบอกเลยหอม โอ้ยแค่ได้กลิ่นยังหอมมากแต่ไม่รู้ว่าคืออะไร เอ๊ะ มันเป็นกล่องรองรองรองกล่องอะไรไม่รู้ขอดูกันนะคะ ชิด พี่เคนตะมาดูมาดูมาดูซิฟ้าซื้ออะไรให้ ว้าว น่าจะเป็น น้ำหอมของ Dior นะคะ แต่กลิ่นนี้เดี๋ยวต้องลองว่าเป็นกลิ่น แบบไหน หอม แต่อันนี้จะเป็นหอมอ่อนๆ ผู้ดีผู้ดี ขอบคุณนะคะป๊าป๊าจุ๊บหน่อยเร็ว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  โอ้ย จะแกะเลยปะ แกะ แกะดู พร้อมกันเลยละกัน ทำไมเขาทำกล่องสวยจัง ปกติเป็นกล่องเล็กๆ ฉีกเลยนะ ไม่เห็นราคานะจ๊ะ ไม่เห็นราคา ว้า เห็นราคาแล้วค่ะ โดนปิดตรงนี้ราคาแต่หาใช่รู้ไหมว่ามันส่องแล้วเห็น แปดพันหก ซื้อมาได้ไง โอ้ย นี่นะคะ โอ้ยกล่องสวยงามมากเป็นกล่องนี้นะคะ นี่เลย ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ มีเด็กคนนี้ชอบไหมคะ ฮะ
ลองฉีดสิหอมไหม
ขอลองฉีดหน่อยนะคะ โอ้ยเปิดไม่ออก ขอฉีดตรงนี้กันแล้วกัน อุ้ย โอ้หอมอ่อนๆ นวลนวลนวลมาก กลิ่นจะนวลกว่าของ ของอะไรนะ
ใช่ไหมครับ
อืม กลิ่นจะนวลกว่าของชาแนล อ่อนกว่าของชาแนลนะ ลองไหม โอ้ยทุกคนดูสิ บอกเลยซื้อเองไม่กล้าซื้อค่ะ นี่นะคะ ป๊าป๊าค่ะ
เลย
ป๊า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 ซื้อให้นะคะป๊าป๊าซื้อให้ค่ะ ขอบขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ นี่วาเลนไทน์นะคะ วาเลนไทน์